สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20เท่าไหร่วะ
ยกล่าง
23ครับ
ยกล่างยกล่าง
วันนี้อาจารย์ 1000ครับ เอา
วางวางวางกัน
ยังอาจารย์ 1000นี่
กองงูครับ
โอ้ยลากเอียงลากเอียง
ลังงู
โอ้ ป้าอาจารย์เฮายกยกยก โอ้ยล่างนี่ขอซะอยากได้ล่างนี่ได้อยู่นี่
ยกยกยก
ล่างนี่ขอซะ <laughs> โอ้ ยกเลยอย่าเรียนเด้อ โอ้ แตกเปล่าบ่
เล็กเปล่าเล็กเปล่า
เรามาดูว่าอาจารย์ 1000เอาโอ้ยเอามาให้ไม่ที่นั่นมันจะเป็นงานจังหวบาท มันแพงมันตะลังกันเลย <coughs> โอ้เรามาดูนะครับ
ก็จะวางแห้งได้แต่เทือนเลย
แม่นเลยอ้ายอย่าไปบังแหงเลย
มันสิสต็อปแล้วมันสิโอ้ยงานใหญ่หลวงเลย
เอามาว่างไว้ ว่างค่อยๆได้มิกนี่นี่
โอ้ย
ทานอนเจ้
เอา
เออ นั่นแล้ว
เอาขึ้น เอา
เบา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 
มิดบ่
โอ้ย
เดี๋ยวมิด
มันหนักปานนั้นบ่อาจารย์เจียว หันมาพี่ หันกันดาวพี่ เออเอาให้หัวหน้าเราแกะซะ เอาแกะจังไงครับวิธีการแกะครับอู้แหลกว่ะ อู้ แกะจังไงอาจารย์ ประมุขประธาน ทุนุ่มก็มีอีกบ่
เอาก็ต้องมีตัว
โอ
ต้องมีลมตัวนี้เด้
้ โอ้ แหลกยังคือดีเลยวะ <laughs> อู้ ไปยกแกะเอาไปจานเฮา เอามาดูนะครับ
ครับยกอีกสองข้างหมุนหมุนหมุนสองข้างนี่ออกก่อน
ยกยกยกขึ้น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 เลย
เออ
โอ
อุ้ย
้ โอ้สวยงามเด็ดทีเดียวเอาคือแปรเสร็จคือแผ่นของก็จะก็จะเงื่อนขึ้น
นี่เลยครับ
เอามันเงื่อนขึ้นอะไรอยู่บ่
จังเหลือเนาะ
เอาโอ้ย อันนี้จะไหนคือปิดบ่ให้จอแจ็คเฮ็ดจังได โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ ย
พี่หอดพี่ได้พูด
เฮ้ย
พี่หอดลิ้นสักนะ
โอ้มีหอดินซัก
เออเล็กเล็กหนอกก็มีได้
โอ้ โอ้ขอบคุณอาจารย์ 1000มากครับโอ้มีหอด
เป็นสักใส่คงใส่ของใส่ของก็ได้ยังใส่ก็ได้เด้
บองไว้เงินด้วย โอ้สวยงามครับ เบอร์เรนเจอร์วิงนะครับ โอ้ คอมแพคบ่นี่
แม่
โอ้ยเล็กงามเนาะ
โอ้ เด็กงาม
แต่เล็กนี่มันสิเป็นหมื่นบ่นี่
16,000ครับ
16,000บ่นี่แบ็คนี่
แม่น
โอ
แล็กบ่เฮ็ดส่วนไปส่วนมาแล็กเฮ็ดตัวไปบ่หากสมัครมีลิ้นซักได้
้ บางทีนี่พัดลมมีพัดลมบ่มันยังไงนี่
เฮ็ดแม่นคล้ายๆเพื่ออยากติดพัดลมแต่บ่ได้ติดดอกแต่ว่ามันเฮ็ด เพื่อหนีซื่อ
โอ
เฮาติดเขาติด้ได้
สวยงามเนี่ยจริงไหมเราใส่เปลี่ยนบัดนี้เนาะบัดนี้อาจารย์ ครับขอบคุณอาจารย์ 1000มากครับที่เอามาให้ใช้กับ ออนทัวร์หนึ่งของเรานะครับเพชรอีสานบันเทิงศิลป์เจอกันแน่นอนวิ่ง คอมแพค แก้ว
วิ่งวิ่ง
ได้แล้วว่า
วิ่ง